สวัสดีพี่น้องบงกช แชนแนลค่ะมื้อนี้มาพาพี่น้องกินเมี่ยงสมุนไพรเด้อ หมู น้ำจิ้มแซ่บๆ สูตรยายบงกชแซ่บที่สุดในโลกพี่น้อง โอ้ย คือบ่เห็นเนาะบัดนี้มันสิขวมเนาะอะ แล้วก็ ผักในสวนหนึ่งให้ยกสวนมาไว้ตรงนี้เลยค่ะ มีวัสดุผัก มีผักแป้นผัก ขึ้นฉ่าย หอม สะระแหน่ อันผักสลัดนี่วิญญาณมันนะครับมื้อนี้ <laughs> กินวิญญาณผักสลัดอีกแล้ว เพราะว่า เพราะอีหยัง กินใบมันเบิดแล้วใบซุมื้อนั้นมันเบิดแล้วมื้อนี้ขึ้นมาอยากขึ้นอยากอันอัดคลิปสู่พี่น้อง อัน เบิ่งเนาะทางเทื่อยายกับผู้โพเดี๋ยวสิว่ายายมงกตหายไปไสเฮียไปไสยายนี่อยู่หรือบ่อยู่นะก็เลยมารายงานตัวจังหน่อยมื้อนี้ก็เลย มาอัดคลิปกินเมี่ยงเราสู่ฟังเมื่อวานยายไปฉีดวัคซีนสิบอกให้ฟัง <laughs> ไปฉีดวัคซีนเขาเจ้ากัน หมอเพิ่นดีดี ยายการ ไปอัน ฉีดวัคซีนแล้วก็ เขาเจ้าก็ให้ถ่าอยู่หลังฉีดแล้วก็ให้ถ่าอยู่15นาที ยายฉีดไฟซ่าบิออนเทค ภาษาเยอรมันเนาะ แล้วก็ ฉีดแล้วก็ให้เฮาถ่าอยู่15นาทีคันเฮาบ่เป็นหยังเฮาก็กลับบ้านได้ วันนี้15นาทีผ่านไปก็บ่เป็นหยังเฮาก็กลับบ้าน ระยะทางตอนกลับมาพี่น้อง มันหิวน้ำมันอยากกินน้ำน้ำก็มีอยู่ในรถนะแต่ว่าบ่ได้เอามาไว้ทาง <laughs> เอาไปไว้ทางหลัง โอ้ยเนาะก็เลยบ่ได้กินมาฮอดบ้านก็เลยมากินน้ำอาการอย่างอื่นก็บ่มีหรอกครับพี่น้องอยากกินน้ำแล้วก็อยากนอน แค่นั้นล่ะมากินน้ำแล้วก็ นอนนอนตื่นขึ้นจัง พุ่นละ ยายฉีดเมื่อวานนี่บ่าย 2ก็เลยบ่าย 4 โมงแลงจะมาเฮ็ดกับข้าวกินแล้วก็ยามมื้อแลงมากก็ นอนต่อมื้อนี้ก็มีความรู้สึกเจ็บน้อยๆบ่เจ็บหลายดอก แต่ว่าเพิ่นว่า มื้อหนึ่งบ่ให้เฮ็ดงานคือฉีดแล้วเมื่อวานนี้มื้อนี้ก็บ่ให้ทำงานก็เลยมื้อนี้ก็เลยหยุดงานก็เลยว่างๆก็เลยมาชวนพี่น้องกินเมี่ยงก็เลยมาเว้าสู่ฟังว่าต้องย้านบ่เป็นหยังบ่เจ็บจักเม็ดหยังว่า หมอคนนี้เก่งขนาดเลยหมอยัง สาวๆอยู่เลยนะฉีดจึ๊บเข้าไปโอ้บ่เจ็บจังซี่เป็นแต่ฉีดโยฉีดยา มาเว้าสู่พี่น้องฟัง ไปฉีดแล้วเข็มแรก เมื่อวานนี่แหละเข็มที่สองเดือนหน้าวันที่26เอาวิตามินมาให้เรียบร้อยค่ะ กินเมี่ยงแซ่บๆนำกันเมี่ยงสมุนไพรพี่น้อง ให้เห็นบ่ได้มันสิเหี่ยออกมันสิยากอะคำแรกซะก่อน ผักกะเฒ่าเบิดพี่น้อง กินผู้เดียวคือเก่าตามภาษาคนไกลบ้าน มื้อนี้กินผักอันนั้นนำ กินผักแป้นนำ ผักสะระแหน่งามงามอยู่สวน ไปหาผู้ใหญ่บ้านมื้อวานนี่สิเอาไปให้ก็บ่เอา อยู่บ้านเพิ่นก็บ่อึดว่าซั่นว่า โอ้ย บ่มีผู้ใดกินซอยแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ้านอยู่ใกล้มาเอาเด้อ พอได้กินอยู่ตอนนี้ คิดฮอดบ้าน มาเด้อ มาแซ่บนำกันพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ผู้ใดผู้ติดตามแล้ว หรือบ่ทันได้ติดตาม เมตตาน้องใหม่บงกชได้เด้อค่ะ เมื่อวานนี่ยายไปบ้านผู้ใหญ่บ้าน จักไปเฮ็ดอีหยังบุ แท็บเล็ตล็อกอีกแล้ว คอมเมนต์บ่ได้พี่น้อง ตอนนี้คอมเมนต์ในมือถือ <laughs> ส่ำนั่นล่ะ บ่เป็นส่ำนั่นล่ะ เอา จั่งใดก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะ น้องใหม่ ผู้ใดมาแล้วก็ ยายก็สิกลับไปติดตาม อาจสิช้าแหน่จักหน่อยระยะนี้ เพราะว่าเฮ็ดงานแล้วก็นั่นล่ะ ขอให้เข้าใจ แต่ยายไปทุกบ้าน บ่ต้องห่วง โอเคเนาะ มื้อนี้มาแซ่บๆ นำยายเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บงกช แชนแนลค่ะ